สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันในวันพฤหัสนะครับที่ 10 นะครับ เดือนเมษายน 2568 นะครับ ตอนช่วงเช้าครับ พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ฝนตกเกือบทั้งคืนนะครับ ก็เลยว่าจะพาทุกท่านนะครับ มาชมว่าในสวนใจสั่งมาเนี่ยมีความชุ่มชื้นและเป็นยังไงบ้างในช่วงภาคเช้านะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้โซนหน้าบ้านนะครับ ก็จะทุกท่านสังเกตนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ เปียกอยู่บนพื้นนะครับ ก็โดยฝนตกเมื่อคืนตกหนักนะครับ <laughs> นะครับ ก็เลยมีความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับโซนนี้นะครับโซนที่น้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ ตกลงมาด้วยนะครับ นี่ก็เลยชุ่มชื้นหน่อยนะครับ นี่ฮะตรงนี้ครับก็เป็นร่มเงานะครับจากบ้านนะครับ แล้วก็จะมีต้นตะขบนะครับ ต้นตะขบบ้านนะครับปลูกไว้นะครับ เพื่อให้เป็นร่มเงานะครับ นี่ครับทุกท่านสังเกตเห็นลูกครับนี่ลูกของตะขบนะครับเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องทำโรงเรือนก็ได้ครับทำให้มีต้นตะขบนะครับ หรือต้นมะม่วงก็ได้ครับ ที่เขามีพุ่มแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำเป็นร่มเงาได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อพวกเหล็กพวกอะไรมาทำนะครับนี่ก็ได้เป็นร่มเงานะครับนี่ก็โซนหน้าบ้านนะครับนะครับอันนี้ทางเดินไปที่สวนนะครับ ทางเดินนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับสังเกตว่าจะมีเศษใบไม้นะครับ แล้วก็ลูกตะขบตกเยอะนะครับ แต่ช่วงภาคเช้านะครับ ก็จะมีน้องนะครับ ก็จะกวาดนะครับ กวาดรวมๆกันนะครับ กองไว้แล้วเอามาใส่นะครับ ตรงถังขยะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาไปใส่ตามโคนนะครับ ตามโคนต้นไม้ต่างๆ ในบริเวณสวนของเรานะครับ เดี๋ยวจะไปหาไปดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้นขี้เหล็กนะครับท่านผู้ชมก็จะไม่ปล่อยให้เขาสูงนะครับ ไว้เก็บทำเป็นอาหารกินนะครับ ปล่อยเตี้ยๆนะครับนี่ครับโซนฝั่งนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคนาครับท่านผู้ชมนี่ตกมาเนี่ยเอาไปจิ้มน้ำพริกกินอร่อยครับเนี่ยแคนาครับต้นเขาก็ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นมะม่วงมะนาวนะครับมะนาวออกลูกแล้วเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่ฮะออกลูกแล้วมะนาวนะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับที่เป็นเศษใบไม้นะครับ ที่กวาดจากหน้าบ้านนะครับ เนี่ยมากองไว้แบบนี้นะครับ ก็สามารถทำเป็นปุ๋ยให้เขาได้เลยนะครับนะครับเมื่อคืนตกหนักครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อ มัง เอ้ย ไม่ใช่ ผมลืมชื่อ ถ้าใครรู้จักแนะนำผมหน่อย <laughs> ลืมชื่อเขา ลืม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ก็ทางนี้ก็จะเป็นไปทางสวนนะครับ ข้างหลังเป็นทุ่งนานะครับ นะครับ เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ของเรานะครับ ยาวนะครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ ก็เป็นคลองไส้ไก่นี่ครับ จะมีน้ำขังอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นครับ กำลังผลดกเลยครับเนี่ย นี่นะฮะ แก้วขมิ้น ผลยังใหญ่ฮะเนี่ยนะครับ สังเกตว่าในสวนนะครับ ของสวนใจสั่งมาแห่งนี้นะครับ เราจะปลูกไม่ได้กะ ไม่ได้ต้องกว้างห่างกัน 2 เมตร 3 เมตร ไม่ครับ กะเอาเลยครับ ดูครับ ไผ่ก็ปลูกกับต้นไม้ชนิดอื่นได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมบริเวณนี้นิดหนึ่งนะครับ ดูครับ สังเกตว่าจะมีเศษใบไม้เยอะนะครับ ก็จะเอามาไว้ตามจุดต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอมฝั่งนี้นะครับ น้ำหอมนะครับ อันนี้เป็นไม้แดงครับ ไม้แดงสูงมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นพยุงครับ เป็นพยุงนะครับ ไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับ ต้นมะนาวที่ผมชี้บอกเมื่อกี้ฮะ นี่นะครับ ดูมะนาวครับ นี่ฮะ โอ้ ตอนนี้ครับ น้ำจากโซลาร์เซลล์ครับ ไหลแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ฮะเนี่ย อันนี้เพิ่ง 6 เอ้ย 7 นาฬิกาครับท่านผู้ชม ไหลแล้ว ดูฮะ 7 นาฬิกาครับเนี่ย ดูน้ำเขาไหล โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่มีแดดแต่ไหลครับ เดี๋ยวยี่ห้ออะไร เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ นี่ครับ ไหลเลยครับ ก็โชคดีที่เรามีโซลาร์เซลล์นะครับ เวลาที่แล้งนะครับ เราก็จะสามารถใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์ได้นะครับ นี่ข้อดีมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นป่านะครับ นี่ครับ อันนี้หม่อนครับ หม่อนลูกใหญ่ครับ หม่อนเบอรี่นะครับ กำลังสุกแล้ว เดี๋ยวจะเก็บกินมาชิมครับ นี่ฮะ เดี๋ยวท่านได้ชม มา มันยังไม่สุกดีครับ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ อื้อหือ ชั้นเยี่ยมเลย มีอีกไหม ก็เริ่มสุกบ้างครับเนี่ย นี่ฮะ เนี่ย เนี่ยนะครับ ก็ปลูกไว้ดีครับท่านผู้ชมนะครับ ไว้ได้ใช้งานได้นะครับ ได้กินได้ใช้นะครับ ไปดูโซนฝั่งนู้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำไปทำงานต่อ <laughs> ในช่วงภาคเช้าก็อยากให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าความสดชื่นนะครับ ความชุ่มชื้นของวันที่ฝนตกนะครับ ของสวนใจสั่งมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าท่านอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ท่านจะรู้สึกว่าเย็นมากครับ เย็นมากแล้วก็เหมือนหายใจอิ่มครับ มีก๊าซออกซิเจนเยอะนะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็จะไปทางทุ่งนานะครับ แต่วันนี้ไม่ได้พาไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยดำครับท่านผู้ชมนี่กำลังแตกยอดสวยเลยครับนี่ แข็งแรงแล้วครับเนี่ยปลูกกับต้นยางนาครับ ยางนา ดูแลเขาบ้างนะครับ ไม่ได้ดูแลเขาบ้างครับ ให้เขาแข็งแรงนะครับ นะครับ ก็โตแล้วนะครับ เดี๋ยวได้กินละนะครับ อันนี้ก็เศษใบไม้ที่ผมว่านะครับ ก็เอามาวางแบบนี้นะครับ มาทางนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โซนฝั่งนี้นะครับ อันนี้พริกไทยดำเช่นกันครับ เนี่ยไม่ตายนะครับท่านผู้ชมนี่ <laughs> แน่นอนมากนะครับ ตรงนี้พอดีตอนแรกว่าจะทำเป็นคลองเลี้ยงปลานะครับ แต่ทีนี้เก็บน้ำไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามีใบไม้เยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับ ก็เลยจะทำเป็นที่ปุ๋ยหมักไปเลยนะครับ เป็นให้เขาใบไม้เขามาทับถมกันเองแล้วเป็นปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็พริกไทยดำเช่นกันครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยยังรอดอยู่ครับเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ ในช่วงกลางวันนะครับ เราก็จะปล่อยน้ำนะครับโซลาร์เซลล์นะครับไว้ตามโอ่งตามตุ่มต่างๆนะครับ นี่ฮะ ก็ทำให้ตรงนี้ชุ่มชื่นขึ้นนะครับ นะครับ ก็น้ำก็เต็มตลอดครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณป่านะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยุ้งข้าวนะครับท่านผู้ชม ยุ้งข้าวแล้วก็ข้างล่างก็จะเลี้ยงไก่นะครับ ไก่บ้านเรานี่แหละฮะเนี่ย กัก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 เนี่ย ไก่หลายตัวกัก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 มาแล้วครับ กัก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 เนี่ยไก่กัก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  นี่ฝั่งนี้ก็ไก่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูโซนสระนิดหนึ่งนะครับ เราก็โซนสระเราก็เลี้ยงเป็ดนะครับ เป็ดเทศนะครับ นี่นะครับ เป็ดเทศนะครับ แล้วก็จะมีสระ แล้วก็จะมีจอกครับเนี่ย จอกข้างล่างเนี่ยฮะ นี่ครับ บริเวณสระนะครับ ก็โอเคนะครับ มันก็ชุ่มชื้นจริงๆ ครับ นะครับ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับ พอดีตัดยูคานะครับ ตัดยูคาขายครับเนี่ย ก็เลยล้มไปทับต้นไม้ของเราบ้างนะครับ เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ มะพร้าวเราก็ออก เขาเรียกนะ ออกช่อครับ แต่ว่ายังไม่มีลูกครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งครับ ในสระเรานะครับ เราก็ใส่ฟางลงไปด้วยครับเนี่ย เพื่อเป็นอาหารให้ปลาให้พวกสัตว์ต่างๆ นะครับ เขาได้กินกันนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ขังตรงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็เลยไม่อยากให้เขาออกไปนะครับ แล้วก็เลี้ยงพวกกบพวกปลานะ แล้วก็เราก็ล้อมไว้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ